เอ้พี่น้อง เอาไก่ลงแล้วเนาะ <coughs> รอหม้อเดือดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาชมนำกันว่า เอาตอนเฮาสิมันสิสุกสิปรุงจั่งใด แต่ว่าบ่าวลิงลมปรุงแล้ว ปรุงในน้ำแล้ว รอแต่หม้อเดือดกับไก่สุกเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาชมนำกัน มา <coughs> นี่ต้มไก่เนาะ เฮาเอาอันไก่ลงใส่หม้อก่อนเนาะ หม้อก็หม้อเดือด โอ้ หม้อเดือดๆ ฮ้อนๆ ต้มใส่ใบมอน โอ้ สิแซ่บ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
เบิ่งผสมกันเด้อ
มันยอดมาก
หลังจากเฮาตำแจ่วแล้วเนาะ เฮาปรุงแจ่วแล้วกะ เฮาสิไปเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ กะถ้าน้องเพิ่นเลิกงานมา จั่งสิกินพี่น้อง ต้มไว้ถ้าน้องๆ เลิกงาน ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ข้างๆ นี่ก็เป็นรีสอร์ท ลิงลมคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาด คักพี่น้องเอ้ย ไปกินนำกันพี่น้องบัดนี้ เปิด โอ้โต สบายดีพี่น้องนี่แหละ
สบายดีครับ โอ้ย
กินกับหยังมื้อนี้ ต้มไก่บ่
ต้มไก่คือเก่า
ไก่ตีไผ ไก่ตีแพ้บ่
ตีแพ้มา
เอาเลย บ่เป็นบาท ไก่ตีแพ้ก็สิกินบาท
ซื้อมา
35,000
35,000
อ๋อ พี่น้องเด้อ โอ้ย ต้มไก่ตีแพ้ คักอีหลี
คักอีหลี
บ่าวผู้ขายบ่กินนำบาด
บ่ขายบ่กินบ่
เพิ่นเป็นโรคบ่กินไก่พี่น้องเอ้ย
บ่
ต้มเต็มหม้อแซ่บโลดเด้
แซ่บ
แจ่วก็แจ่ว
แซ่บคือเก่า
อ๋อ แจ่วตับ อู้ นี่เฮ้ย ขาโตขึ้นเป็นขั้นหนึ่ง
แล้วมันก็ได้กินแซ่บ
เอาออกให้ในขั้นค่ะนะ เออ แจ๋วบัดนี้
แจ๋ว
มา มา มาพี่น้องมา เอฟซี สุขุมสุคน
มาแล้วครับ ต้มไก่มื้อนี้ อาหารยามเที่ยงคือเก่า
คือเก่าก็ไป
พอครับ บ่าวลิงลมคือเก่า
ก็ไป บักไดคนละวัน
ไอ้ครับ คนไทยว่าสวบ คนสารวัน
นี่
พี่มานั่งนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพนตี้ โอ้ เอฟซี
นี่ยังเหรอ อันนี้คือของที่ประเทศเหรอ
ว่า
ซุปเกลือเอาไว้ ซุปเกลือนะ
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบาดเนาะ
ต้มไก่ไก่บ้าน
เอา ต้มไก่ก่อน
สวัสดีครับ
ง่าย เดี๋ยวออกเบิดทุกคนมาเดี๋ยวกล้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่บ้าน
แซ่บๆ เหมือนกัน
แซ่บๆ โลด
บ่ไข่เพิ่นบ่กินไก่ครับ
ซุปเกลือไปไกลฮะเป็นบ่กิน
ว้า
เบิ่งนะ
แซ่บๆแล้วครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บ
เอาเลย
เจ้า
มาแต่ไสแซ่บๆโลดอันนี้
มื้อนี้ บ่ได้ <coughs> ผ้าสวบ
อืม
มากินข้าวน้ำ บ่ลิงลมมื้อนี้
อืม
มันต้มไก่ให้กินเพิ่นว่า
อืม จับบุหรี่ เออคาด
อยากไปจังหน่อย
อืม
บ่กินบ่จ้ะ
อ๋อ
โอ้ไปให้ทางภาคเห็น
ไปนะ ไปบอลลิงลม
ไปนอน
ไปเบาลิงลม
ครับ
อืม
ผักบ่ ผักคือเก่า
เอาไปเอาบูสาวมาคืนละ300
อืม
บอกเจ้าของรีสอร์ท
นอนเฮ็ดกันเลยนะ
อืม โอเคดูแล้ว
เอาหัวไปทางไหน
มันกี่ร้อยน้ำเฮ็ดเฮ็ดเลยมันที่มักประนังกันได้ <laughs> แจ้ว
เป่ากล่องเบิด เขาบอก
เป็นยังเนาะคือเก่า เนาะเป็นรวม
ครับคือเขา
ใส่คือเก่า
ต้มไก่
อืม
ใส่ใบมอน
ไก่
เป็นหมอขาดบ่ได้
กินแต่แจ่วแล้วก่อนแสบพี่น้องแจ่ว
ตุยแก้ว
เบาบ่ไข่กับบ่เก็บผักกาดมาให้กินน้ำเนี่ยมัน
เอา
เบิ่งแล้วข่อยเบิ่ง
เขามุ่นบ่ได้
เออลืมเอาสปายมาให้
ได้ไหม
หึ
อะไร
มาให้กินเหรอ
บ่ ไปงานไปงานแล้ว
เฮ้ยให้บ่ลิงลบให้บ่ไข่กิน
บ่ใครได้วันที่ตะวันเดียว
กับเอื้อย เดี๋ยวเรื่องงานบ่
ไปงาน
ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยที่ตอนมันน่ะตอน
อืม
แซ่บๆ
ว่า
ตอนนี้ครับตอนครับ แซ่บๆเลยว่าบ่เป็น
กินอย่างเดียวบ่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อืม
โอ้มันแซ่บได้พี่น้องต้องเลย
อืม
ตักเติมนั่นนี่
บ่กินบ่พ่อเฒ่า
เอาเลยเอิ้นบ่เฒ่าเลย
บ่แล้ว
อืม
เอิ้นบ่เฒ่าเราหายแล้วถ้าเฒ่า
ผมเราหายแล้ว
อืม
ส่วนบ่เห็นเจ้าพงเลย จักจังใด
โรงงานหลายช่วงนี้
บ่
อืม
ปกติย่างเจอกันนะฮะ
เจอกัน เลี้ยงเราเลี้ยงเบี้ยเพิ่นตีผู้เฒ่าก็ได้ อยากเป็นผู้เฒ่าคน
เขาเจ้ากินเบียร์เนาะ
ไอ้อยากเป็นร้านเคยเพิ่น ต้องขึ้นในจังหน่อยแล้ว
เจ้า เปิดเพลงครับเปิดแค่รับพร้อมเลย เดี๋ยวขนาดบ่ใครเห็น
เออ เขาเห็นเขาเมนูหยัง
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดเนาะ
บ่ยมไปซื้อเป็ดลาบ
ลาบให้บ่าวผู้ไข่กินแซ่บๆ ถ้าบ่ได้คนสารวัตร บ่ได้พระสวบ
แซ่บบอลี่ก็เรียกกันละ
โอ้ยบ่ได้แซ่บขนาด
มาขึ้นพวกคอนค้าตอนปีมัน
เออของขา แล้วเราหาอะไรนั่นตักตักที่
แล้วก็ไปเลย
แล้วก็มา
รู้บทด้วย
เออกิน
แต่ใกล้ทำเดือนมากิน เอาเดือน
เรื่องอะไรเดือน
ตัวไหนก็ว่า ที่มากันของตัว
มา
เขากินมาทันนกกับตัวกัน
เจ้าไปปอดเลยดิ
นี่เขาเนี่ยมาปอดเขา เดี๋ยว
เจ้าเอาบ่เอาเนี่ย
ฮะ
บ่จะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวมีเนี่ยเอาบ่
เอามีเนี่ยสิ
บ่ อันนี้นะ จ้า จ้า
ไปสั่งตะโกน
น้อง
หลัง
เจ้าห่างจักปีครับ
ปี 2 ปีเหรอ ไปเขา ยาวๆ แจ่วลงทงเสียงพิณกระถางพี่น้องเอ้ย ยอด บ้านของไทยนา กินกับ เบาลี่เบาใด คนไทยสาละวัน แซ่บๆ เลย
ต้องเขาจำแก้ว ตัว
ไก่ซื้อมาตัว 2,000 พี่น้องเลย
แม่นบ่
3,000 เออ
ถึงมากัด
เนี่ย
โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ศูนย์ครับ ศูนย์เนี่ยพี่น้อง
คลิปนี้ก็มันยาวมันยืดแต่เนาะ ก็บ่ไรมันยาวมันยืด เปิดผู้ใหม่โคมออกแห่งหลายมันว่า
เอามันรีบไปใส่เรื่องพวกนี้นำ
ฝาก FC เด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคน
ไอ้คนที่เก่งครับ
สุผู้สุคนครับ FC เบาลีลม FC เบาบัวไข่เนี่ย ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย เพราะว่าอยู่ไทยหรืออยู่ลาวอยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ไฮ่อยู่สวน อยู่ถ้ำอยู่ห้อง
ครับ
ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เบาใดพาสวบ
ครับ
ช่องเพิ่น เบาใดพาสวบหรือเบาใดคนสาละวัน คันเมามานี่เขาเพิ่นสิบ่เป็นเบาใด เพิ่นสิเอิ้นบักใดคนสาละวัน เบาลี่ไปบ่ไข่ก็ฝากซับฝากตะไคร้ฝากใบบักกูดฝากหัวข่าหัวขิงหัวไข่ครับพี่น้อง เนาะทุกผู้ทุกคนก็ขอมุกขอบใจหลายๆเนาะตุ้งกะตุ้งกะ
ลี
สวัสดีครับ
สิเจ๊แต๋วครับตัวนี้ลีสิเจ๊แต๋ว
สบายดี